ลักกี้รับงานปอกมะพร้าวนะคะ ลักกี้รับงานค่ะ ลักกี้รับงานปอกมะพร้าวนะคะ ร้านกะทิร้านไหนขาดคนจ้างได้ค่ะ ลักกี้ ทำไมสนุกขนาดนั้นเลย เอามาอวดอีกละขี้อวด ขี้อวดป่ะ มาขอได้ปะ มาขอได้ไหมครับ?